สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง <coughs> กับช่องไอซ์ชัยนาทนะครับ Amulet เหรียญเสือน้อยหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะฮะ สวยๆผิวเดิมๆเลยนะครับองค์นี้ จมูกนี่คือธรรมชาตินะครับเป็นแบบนี้ เสือน้อยหลวงพ่อสุด วัดกาหลง สภาพนี่คือ สภาพไม่ได้ใช้นะครับพระสวยผิวเดิม หลวงพ่อสุดวัดกาหลงเสือน้อยนี่ผิว สวยมากนะครับเอา 2,500 นะฮะ 2,500 บาท เหรียญฉลองวิหารนะครับ คู่นี้นะ ทองแดงผิวไฟนะฮะ ฉลองวิหาร อาจารย์เลขนะครับวัดหนองทราย คู่นี้เอา 2,500 นะครับ 2,500 บาท ยกคู่ไปเลยนะครับ คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพระคำข้าว รุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ด้านหลัง สวยมากนะครับด้านหลังปกติ จะหาชัดๆคมๆเนี่ยยากนะครับน้อยนะนี่กดลึก พระคมชัด ด้านหน้าสวยนะครับ คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำเอา 1,300 นะเอา 1,300 ไม่ไหว 1,300 บาท เหรียญหลวงปู่หง มหาสิทธิโชคนะครับ800 บาท เลขโค้ด ปี2556นะหลวงปู่มรณภาพปี58ฮะ เลขโค้ด20485นะครับ มหาสิทธิโชค800 บาท พัดยศเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม พัดยศเนื้อเงินหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม เอา700นะครับ700 บาทเนื้อเงินนะ ออกจากวัดนี่ไม่ต้องเดี๋ยวนี้เนื้อเงินธรรมดาก็ 2,500 เนื้อเงิน พระใหม่ๆนะเนี่ยเอา700เต่ารอตอทอนะครับเต่ารอรอตอทอเนื้อเงิน เอา 1,800นะครับหลวงปู่หลิว รุ่นรอตอทอนะครับ พร้อมเลี่ยมกันน้ำ 1,800 บาท หลวงพ่อผางหลวงปู่ผางนะครับ เปิดโรงพยาบาลนะสวยๆครึ่งองค์800 บาทนะครับ800 บาท ผิวประหลอดเลย800มังกรคู่นะฮะเหรียญพุทธยันตี 2,600 ปีนะครับฉลอง พุทธยันตีนะครับเอา600นะครับหลวงปู่หง พรหมปัญโย600 บาท <coughs> พระรอดหนองมนนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะ พระรอดหนองมน เนื้อตะกั่วสนิมแดง เจ้าของเก่าเนี่ยถักลวดใช้มาก่อนนะครับ เสียดายคนไม่ค่อยนิยมพระกุเท่าไหร่นะ เมื่อก่อนแพงมากนะฮะช่วง คนหาแต่พระกุนะฮะ องค์นี้เอาสัก เอา 2,000 แล้วกันนะ 2,000 บาท <coughs> ล็อกเก็ตอาจารย์ฟั่นรุ่น 4นะครับ 1,700 บาทนะรุ่น 4 อาจารย์ฟั่น 1,700 บาท รับเสด็จหลวงพ่อคูณนะครับ รับเสด็จหลวงพ่อคูณ เอา800นะครับ800 บาท <coughs> ชนะจน หลวงพ่อรวย700 บาททองแดงนอนกล้องสวยๆ ทองแดงผิวไฟสวยๆนอนกล้อง ด้านหลัง700 บาทพอนะครับ เคยพีคไปถึง 2,500 นะฮะ เอา700หลวงปู่หลวงพ่อเริ่มปรโมเนื้อนวะนะครับ เหรียญกลมหลังแพะเนื้อนวะ800แล้วกันกันน้ำเรียบร้อย800 บาท หลวงพ่อม้วนนะเหรียญหลวงพ่อม้วนเป็นทองแดงกระไหลทองนะครับสภาพใช้ จังหวัดอุทัยธานี พระดัง จังหวัดอุทัยปี 2504พ่อม้วนหลวงพ่อม้วนปี 04เอา600 ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่โง่นนะครับทำจากไม้หลักเมืองผสม ไม้หลักผสมมวลสารเป็นไม้หลักเมือง จังหวัดน่านนะครับ ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่โง่น มวลสารพระเขาจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็น มวลสารหยาบนะไม่ใช่ เนื้อละเอียดนะครับพระก็จะเป็น ทรง ไม่คมมากนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ <coughs> ทำจากไม้ผสมมวลสารไม้หลักเมืองจังหวัดน่านเอา 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาท หนุมานหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้นะครับ ใครเคยสั่งหลวงพ่อพาผมจำไม่ได้นะบอกมีหลวงพ่อพา ให้ทักคนนี้ผมไม่ค่อยรับจองนะครับเพราะไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะอันนี้ผสมมวลสารอุดผง นะอุดผงของหลวงพ่อพานะทันตัวหลวงพ่อพานะครับออกจากวัด500นะฮะ เอาไป900แล้วกันนะ900 บาทสร้างมาเยอะนะหนุมานหลวงพ่อพา900 บาท25พุทธศตวรรษนะครับ สวยแชมป์นะประสบจุดไม่มีเข็ม สวยแชมป์เลย25ศตวรรษเนื้อตะกั่ว เอา 1,400 นะครับ 1,400 บาท หลวงพ่อเพี้ยนรุ่นแรกนะไม่มีสายหรอ ขายกัน 6-7 พัน ดูมือเรา ขายยาก หลวงพ่อเพี้ยนรุ่นแรกวัดเกินกฐินนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนรุ่นแรกวัดเกินกฐิน เอาไป 5,500 นะเอา 5,500 แล้วกันสวยแชมป์ผิวลุง25ศตวรรษเนื้อดินนะครับ นี่ย่อนสวยหน่อยนะเอา400พอนะครับ400 บาท นอนกล้องนะครับนอนกล้อง400 บาท25ศตวรรษ 90 ปีหลวงปู่หนูนะครับกระไหลทองกรรมการ เหรียญอายุครบรอบ90 ปีอายุ90 ปีหลวงปู่หนูนะครับ เอา 1,400 นะครับ 1,400 บาท หลวงพ่อแดงจปรนะครับ 2,000 บาทนะปี 2513 2,000 บาท หลวงพ่อแดง สภาพยัง สวยอยู่นะครับมีใช้บ้างตามราคา 2,000 บาทพอ ถือนานหลายวันแล้วมันจะเหนื่อยนะฮะ <laughs> รีบขาย เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับสระโอยาว 1,400 บาท ผิวออกลุ้ง 1,400 หลวงปู่ศิลานะครับเหรียญ ศิวลีหลวงปู่ศิลาเนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวนเอา 1,600 แล้วกัน หลวงพ่อฉายวัดพระแก้วเลี่ยมเงินนะครับ นี่เป็น9ห่วงนะ9ห่วงอัลปาก้า หลวงพ่อกลวยปลุกเสกพร้อมเลี่ยมเงิน 1,000 บาทนะ เงินก็กรอบเงินก็พันกว่าแล้วนะฮะขาย1,100หลวงพ่อด่วนวัดบางนอนรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อด่วนวัดบางนอนรุ่นแรก นี่เหนียวของจริงนะครับสายใต้นี่ พระเก่งเยอะนะครับหลวงพ่อด่วนรุ่นแรก 1,700 บาทนะครับ สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยนะหลังรูปหลวงพ่อมุ้ยวัด ดอนไร่นะครับสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ สมเด็จหลังรูปหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ สมเด็จหลวงพ่อมุ้ย นะ นี่ก็พระ พุทธคุณเที่ยวทั่วไทยนะครับบอกได้เลยหลวงพ่อมุ้ย นะน่าใช้นะครับสมเด็จ เอา 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาท นางพญาหลวงปู่กวนนะครับ600 บาท เนื้อผสมแร่เหล็กไหลนะครับหลวงปู่กวน วัดตะเคียนทอง นี่ก็มหาอุดนะฮะ600 บาท จันลอยหลวงพ่อเตนะครับเนื้อดิน7ผสมดิน7ป่าช้านะครับพระผง จันลอยหลวงพ่อเตคงทอง ผสมดิน7ป่าช้า เอา900นะ900 บาท เหรียญรุ่น2หลวงพ่อเชนสิงห์บุรีนะครับพระครูเชนสิงห์บุรี นี่ก็สุดยอดหายากนะครับเหรียญรุ่น2วัดสิงห์นะครับหลวงพ่อเชน วัดสิงห์จังหวัดสิงห์บุรี รุ่น2ข้าวหลามตัด หายากมากนะครับ พระสวยสภาพสวยเลย นี่ก็ พระประสบการณ์ ทุกอย่างนะพระยันเหรียญนะครับ ของหลวงพ่อเนี่ยประสบการณ์หมดนะครับ รุ่น2เนี่ยเอา 6,000 บาทนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่แหวน2เหรียญนะครับเป็นเหรียญ รุ่น ครบรอบนะ อายุครบ7รอบนะครับอายุครบ7รอบ2เหรียญแล้วก็ หลวงพ่อกวยปี56หลังยัน2เหรียญ นะคู่นี้เอาไป700นะครับไม่ใช่คู่4เหรียญเนี่ย700บาทนะครับ แบ่งปันไวๆ700บาทนะครับใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ